เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมา คณะสงฆ์ที่วัดพุทธนอร์ดไรน์ เวสท์ฟาเลนค่ะ ได้รับกิจนิมนต์ที่ร้านชิลีเมืองดูสบวร์ก ประเทศสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี โดยมีกัลยาณมิตรผาสุข บรูเซอร์วิส ได้เชิญชวนเพื่อนกัลยาณมิตรมาสั่งสมบุญบำเพ็ญกุศลขึ้นที่ร้านค่ะ ซึ่งได้รับความสนใจจากชาวไทยและชาวท้องถิ่นในเมืองเมิร์สและเมืองใกล้เคียง มาร่วมบุญกุศลในครั้งนี้กว่า สามสิบ ท่าน ซึ่งภายในงานค่ะ ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวทักทาย และแนะนำการฝึกฝนตนเองด้วยการทำทาน รักษาศีล และนั่งสมาธิ อันเป็นหลักสูตรแห่งความสุขและความสำเร็จอันยั่งยืน จากนั้นพระอาจารย์ได้นำบูชาพระรัตนตรัย พร้อมกันนี้คณะพระภิกษุก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนสาธุชนค่ะก็ได้กล่าวคำถวายเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรผาสุขบลูเซอร์วิส นำกล่าวคำ นำกล่าวคำถวายค่ะ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ตักบาตรแด่พระภิกษุสงฆ์ ซึ่งในการนี้คณะเจ้าภาพก็ได้น้อมนำภัตตาหารถวายแด่คณะพระภิกษุ ส่วนในภาคบ่าย พระอาจารย์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรมเป็นภาษาเยอรมัน และได้แสดงธรรมเรื่อง การเกิดมาสร้างบารมี เป็นการเจริญรอยตามบัณฑิตและพระโพธิสัตว์ในกาลก่อน ซึ่งเมื่อท่านสร้างบารมีจนเต็มเปี่ยมแล้ว จึงทำให้ท่านบริบูรณ์ยิ่งด้วยรูปสมบัติ คุณสมบัติและทรัพย์สมบัติตลอดจนมรรคผลนิพพาน และในโอกาสนี้พระอาจารย์ยังได้มอบของที่ระลึก และถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญกุศลในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ